Oh my god. โอ้
มันเผ็ดมาก
สวัสดีพี่น้องบางโอนทุกเทจ้า
ค่ะวันนี้นะคะโบก็จะพาไปกินเมี่ยงปลานะคะ ตอนนี้ก็ได้ทำการนึ่งปลาอยู่ในเตาอบนะคะ เพราะว่าไม่มีที่นึ่งนะคะ มีค่ะมีที่นึ่งแต่ว่าเป็นที่นึ่งข้าวนะคะ นึ่งข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปล้างผักล้างอะไรเตรียมนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวพี่ๆก็จะมากินกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปล้างผักทำน้ำพริก อ่าไม่ใช่น้ำพริกเอ้ยน้ำจิ้มนะคะทำน้ำจิ้มรอนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ หนึ่งชั่วโมงจะทำอะไรได้บ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ ล้างผัก ใส่ลงไป ผักชี อันนี้ไม่ได้มาจากสวนนะคะ นี่มาจากร้านนะคะ ไปซื้อมาที่ร้านนะคะ เพราะว่าในสวนหมดแล้ว ขิง อันนี้คือขิงนะคะ ขิงพี่สวยชอบนะคะ กินสด น้ำตาแตก มันเผ็ดมาก ค่ะ นี่ค่ะสำหรับผักนะคะ เครื่องเคียงนะคะ ได้แล้วนะคะ ก็จะมีผักกาดไว้ห่อนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ ผักเสร็จแล้วต่อไปนะคะ รอปลากับน้ำจิ้มค่ะ เดี๋ยวจะไปทำ น้ำพริกต่อเอ้ย น้ำจิ้ม
มากเลย
ตอนนี้ก็หิมะตกนะคะหิมะ
เอาอีกแล้ว
หิมะตกพี่ๆก็จะมาแบบสวยๆ กินเมี่ยงปลากันนะคะ มากับหิมะนะคะ มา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 กับหิมะโอ้ยขี้มูกเลยขี้มูก เออพี่ๆมากับหิมะเม็ดเบลเลอร์เบล่าเลยค่ะมา
ไอ้นึง
เม็ดแบบใหญ่นึงน่ะ
Don't see that snow. Oh my god. โอ้
ต้องเขย่าไหม ฮะ ต้องเขย่าไหม
อยากให้ยัง แก้วไป
แก้วแก้วประจำตัว
แก้วประจำตัว
สวยมากนะกล้องอันเนี้ยเห็นไหม
จังสักค่ะแต่งหน้าแต่งตาสีก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับเลยสวัสดีครับกันนะครับทำไงครับเดี๋ยวครับผมครับผมครับ
คนบ้านนี้คนบ้านกันเดินใช่ไหมอ่ะหนูก็หูจับ กินไม่ได้
โซเชียลโซเชียล
ก็เขาคนฉลาด
กล้องนี้ขาวมากเลยอ่ะ กล้องนี้ยิ่งดูยิ่งขาวยิ่งสวยนะสวย
สวยแล้ว
สวยแล้ว
ยังไม่สวยค่ะ
สวัสดีนะคะนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าอะไรนะ
อะไรนะ
สวัสดีเบนเบน
เบ
พี่น้องบางโอนทุกเคลียจ้า
แม่นก็แม่น
มันมันแปลว่าอะไรคะ
สวัสดีพี่น้องบำโอนทุกเทจ้า
สวัสดีพี่น้อง
แปลว่าอะไร
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องทุกคน
ทุกคนอ๋อ โอเค
เออ
พี่น้องบำโอนจ้า คนเขมรค่ะ คนบุรีรัมย์
อันนี้ก็คอมเมนต์เดินเนื้อ สบายดีเด้อ
สวัสดีเด้ออันเนี้ยสบายดีปะ
คนผู้คนใจค่ะ
ประโคนชัยนะคะ ประโคนชัย
ประคนใจเขมร
บ้านยัง บ้านกระโดน
กระโดน นั่นกระโดน
กระโดน อันนี้บ้านยังนี่ เนี่ยอันนี้บ้านอะไรเนี่ย
บ้านยัง
บุหูจัก
นี่บ้านอะไรนี่ บ้านพอมัน
คิดอะไรอยู่ดิเนี่ยอืม
หนักกินผัก
คิดเออดีนะกินผักเนี่ย
อื
คือกินดีเลย
มแล้วก็สิขากด้วยแบบนี้
ติดคอนี่
ยำยำยำ
เย็น
อร่อยไหมคะ ยำยำยำ อืม
มองผู้สาว
อืม มองผู้สาว
งาม
ผู้สาวงามผู้สาวงาม
อ่ากระโดด
งามกระโดดกระเดีย งามมือขีดจำกัด
Two hours later.
คลีนคลีน คลีนเออเออเออ ค่ะพี่ๆก็ได้กลับกันหมดแล้วนะคะ ส่วนโบนะคะก็จะได้ นั่งกินต่อนะคะ ก็ได้ เอ่อคือเด็กติดนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่า อันนี้น่าค่อยติดอะไร <laughs> ค่ะก็คือ ถ้ามีคนมาที่บ้านนะคะ ลูกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะอยู่กับแม่นะคะ ก็จะเป็นคนขี้อายนะคะ แล้วก็อยากจะอยู่กับแม่ตลอดนะคะ โบก็เลยไม่ค่อยได้กิน ยังไม่ค่อยได้กินนะคะ ยังดีที่พี่เขาเหลือปลาให้นิดหน่อยนะคะ <laughs> อ๋อไม่ใช่นะคะ ก็ได้กินด้วย ได้กินด้วย แต่ว่าก็ยังกินไม่เต็มที่นะคะ ก็จะขอกินต่อนะคะ ก็มีหอย มี เอ่อปูอัดนะคะ กะว่าจะทำวิดีโอแบบสวยๆซะหน่อย ลูก นั่งด้วยนะคะ ลูกนั่งอยู่บนตักนะคะ เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโออะไรแบบขำๆอะไรมาให้ดูเนาะ ก็หากใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โบด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้โบได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ แล้วแล้ว รั่วหมดแล้วค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ค่ะก็เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้โบได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ ก็คลิปนี้ขอตัวไปนั่งกินให้สบายก่อนนะคะ นี่คือเพื่อนๆไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็เอาน้องอาเธอร์วางแล้วก็เล่นตามปกติค่ะ น้องอาเธอร์เล่นปกติเลยค่ะ ปล่อยให้แม่มานั่งกินได้ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ โบขอตัวไปก่อนนะคะ ขอตัวไปนั่งกินก่อนนะคะ หิวยังหิวอยู่ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ